ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับ อาจารย์ขอฝากไว้ครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ แผ่นมงคลชะตาชีวิตคือการที่อาจารย์นะครับจะเขียนดวงชะตาชีวิตของคุณนะครับ ไว้ที่แผ่นนี้นะครับ ซึ่งจะล้อมรอบด้วยดาวที่มีตำแหน่งโดดเด่นตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวเกษตรมหาจักรมหาอุดราชาโชคนะครับ เป็นตำแหน่งที่เสริมมงคลต่อตัวของท่านเองครับ สามารถที่จะนำแผ่นนะครับมงคลชะตานะครับ บูชานะครับ ไว้ที่นะฮะหิ้งพระนะครับผมใต้ฐานพระพุทธรูปนะครับ หรือนะครับใส่กรอบบูชาได้นะครับ ใครสนใจนะครับให้อาจารย์เขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ เพียงแผ่นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ใครที่สนใจนะครับที่จะบูชาดวงชะตาชีวิตของตัวคุณเองนะครับ สามารถที่จะสอบถามได้ที่ ไลน์ แอส ไอ horomaster ครับ สวัสดีครับ คนที่เกิดราศีลัคนาราศีกันย์นะครับ ประจำช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แนวโน้มของการดำเนินชีวิตของคุณในช่วงนี้จะดีหรือร้ายประการใดให้ผมไขข้อข้องใจให้คุณฟังกันนะครับ เอาละฮะ คนที่ผูกดวงครับ กลายเป็นคนลัคนาราศีกันย์นะฮะ โดยจังหวะชีวิตแล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะ ใช้คำนี้ก่อนเลยนะครับ ดาวประจำตัวของคนที่เกิดราศีนี้คือดาวพุธนะครับ เจรจาอ่อนหวานให้ทายดาวพุธนะ เสน่ห์ของคนราศีนี้คือคำพูดการเจรจาครับ ดาวดวงนี้ของคุณนั้นโคจรนั้นอยู่ในภพลาภะ ลาภะในภาษาโหราศาสตร์ไทยแปลว่าลาภผลประโยชน์ ตัวเองเป็นบ่อกเกิดในเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคลาภนะ ตัวเองมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคลาภได้เกิดขึ้นในช่วงนี้ แล้วมาจากเรื่องอะไร มาจากเรื่องของคำพูดนะ พูดดีเป็นสีแก่ปากนะ ใช้คำนี้ แต่ถ้าพูดมากๆอาจจะไม่มีโชคก็ได้ เพราะฉะนั้นพูดดีไว้เยอะๆแล้วโอเคนะ พูดจาไม่ไพเราะช่วงนี้ตัดทิ้งไปซะ นี่คือสิ่งที่อาจารย์แนะนำนะครับ ตามนี้เนาะ ส่วนเราเจาะลึกแล้วกันในเรื่องของการงานล่ะ เป็นอย่างไรบ้าง ในพื้นฐานดวงแล้วเนี่ย ดาวตัวแทนเรื่องของการงานของคุณนั้น โคจรอยู่ในภพลาภะเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าพื้นฐานดวงในขณะนี้เนี่ย เกณฑ์เรื่องของการติดต่อการพูดคุยการเจรจาต่างๆ จะมีความรุดหน้ามากขึ้นมากกว่าเดิมครับ ใครก็ตามทีที่ค้าขายนะฮะ ช่วงนี้เนี่ยนะ หลังจากออเดอร์มันชะลอตัวในช่วงที่ผ่านมานะครับ หลังจากนี้ไปมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับออเดอร์นะ การค้าขายอะไรก็ตามทีเนี่ยนะ มันจะมีมุมของความคึกคักนะ มีมุมของความลงตัวนะครับ มากขึ้นมากกว่าเดิมนะ ทำให้เรื่องของเนื้องานนะจะเดินก้าวหน้านะ พื้นฐานดวงในเรื่องเกี่ยวข้องกับตำแหน่งงานหรือการพิจารณาอะไรต่างๆ ก็ถือว่า มีผลประโยชน์ที่ดีสำหรับคนที่เกิดราศีกันเกิดขึ้นในช่วงนี้อย่างแน่นอนครับ ฟังแล้วชื่นใจใช่ไหมล่ะ อย่าลืมกดติดตามอ่านะแสนกว่าแล้วเนี่ยนะอยากให้ถึง สองแสนเร็วๆนะฮะช่วยกันกดติดตามนะ subscribe ให้นิดหนึ่งนะฮะส่วน ดวงชะตาชีวิตนะเรื่องเกี่ยวกับ เงินทองล่ะเป็นอย่างไรบ้าง ดาวการเงินของคนราศีนี้นะครับเรียกว่าดาวพระศุกร์นะฮะดาวศุกร์ของคุณนั้นโคจรอยู่ในภพแห่งความเจริญก้าวหน้ามีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีคือตำแหน่งของความมั่นคงนะครับในหลักโหราศาสตร์ไทยเพราะฉะนั้นหมอดูที่เห็นดวงที่ มีตำแหน่งเป็นเกษตรยังไงเสียก็ต้องทายว่าโอ้ดวงนี้เนี่ยช่วงนี้นะมันจะต้องเจริญก้าวหน้าดาวการงานเป็นลาภะดาวการเงินมีตำแหน่งมั่นคงเป็นเกษตรโอ้โหจะทายได้แย่อย่างไรล่ะนะเพราะฉะนั้นตกงานอยู่ได้งานทำได้เงินเดือนเพิ่มเติมขึ้นอาจารย์จะลงทุนจะทำอะไรก็ตามทีมีเกณฑ์ที่จะบริหารจัดการเรื่องของการเงินได้ค่อนข้างที่จะดีครับในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนแหมฟังแล้วชื่นใจนะใครยังไม่ดีตามอาจารย์บอกนะก็ต้องตั้งใจแล้วเพราะดวง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องลงมือทำนะตามนี้ เรื่องของ ความรักล่ะเป็นอย่างไรบ้างในดวงชะตาชีวิตเนี่ยนะฮะ มองแล้วเนี่ยดาวเกี่ยวกับความรักคือดาวพฤหัสบดีตอนนี้ก็โคจรมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเช่นเดียวกันครับการมีคู่นะการมีคู่ คนรักอย่างเงี้ยนะ ก็จะส่งผลเกื้อกูลความหมายนี่มีสองนัยยะคือหนึ่งมีคู่ที่ยังไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันปุ๊บเนี่ยชีวิตมันก็เจริญก้าวหน้าหรือดีขึ้นหรืออีกประการหนึ่งมันมีดาวดวงหนึ่งภาษาหมอดูเขาเรียกดาวเกตอยู่เรือนคู่ครองดาวดวงนี้แปลว่ามีเกณฑ์จุกจิกหรือเกณฑ์ของการหย่าร้างหรือมีปัญหาได้ทายได้สองกรณีเช่นบางคนบอกที่ผ่านมาทะเลาะเบาะแว้งกันมาปุ๊บช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการจบความสัมพันธ์และเริ่มต้นใหม่ หรือบางคนนั้นนะดีอยู่แล้วช่วงนี้ก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปในเรื่องของความรักครับส่วนถ้าใครนะฮะโสดอยู่ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของการพัวพัน กับคนที่มีแฟนแล้วนะฮะต้องเช็คดีๆว่าไอ้คนที่เข้ามาหาเราเนี่ยมันมีแฟนอยู่หรือเปล่านะครับไปตรวจสอบให้ดีๆนะจะได้ไม่เสียรู้เขานะฮะตามนี้นะเอาล่ะแต่นี่แหละคือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์แหละใครที่อยากที่จะรู้ดวงมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวกับผมอาจารย์ภู่ก็สอบถามนัดหมายคิวได้ที่ ไลน์ แอท ไซน์ horomaster นะครับส่วนใครอยากเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะเสริมดวงของคุณเองนะสามารถที่จะสอบถามได้ที่ ไลน์ แอท ไซน์ horomaster หรือกดสั่งซื้อลิงก์ใต้คลิปนี้นะฮะมีคำตอบก็ขอนะให้คุณนั้นโชคดีและเราคงได้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับสวัสดีครับ